วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ นี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องที่ 1 การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนลักษณะของสาร การเปลี่ยนลักษณะของสารเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สามารถทำให้สารกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ โดยมีอุณหภูมิเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สารนั้นเกิดการเปลี่ยนสถานะกลับไปกลับมาได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการหลอมเหลวนะคะ การหลอมเหลวคือการเพิ่มความร้อน การแข็งตัวก็คือการลดความร้อน การกลายเป็นไอคือการเพิ่มความร้อนนะคะ การครอบแน่นคือการลดความร้อนให้กับสารที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ การระเหยคือการเพิ่มความร้อนนะคะ การระเหยกลับ คือการลดความร้อนนะคะ ผลที่เกิดจากการเปลี่ยนสถานะของสาร ผลดีเกิดวัฏจักรของน้ำทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ผลเสียนะคะ ถ้าเกิดลูกเห็บขนาดใหญ่อาจทำให้อาคารบ้านเรือนเสียหาย และสิ่งมีชีวิตได้รับอันตรายได้ค่ะ การละลายของสารในน้ำ การละลายของสารในน้ำคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารเนื่องจากการละลายของสารในน้ำไม่ทำให้เกิดสารใหม่ ซึ่งสารที่สามารถละลายในน้ำได้มีหลายชนิด เช่น แอลกอฮอล์ น้ำตาลทรายนะคะ นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารที่ทำให้สารใหม่ซึ่งมีสมบัติแตกต่างจากสารเดิม เช่น สีหรือกลิ่นเปลี่ยนไป เกิดฟองแก๊ส เกิดตะกอน มีแสงหรือเสียงเกิดขึ้น เรียกการเปลี่ยนแปลงของสารเช่นนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารหรือการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารอาจสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารเช่น การเกิดสนิม การมีตะกอนเกิดขึ้นนะคะ มีสีและกลิ่นต่างจากสารเดิม เราสามารถเปรียบเทียบแตกต่างระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารได้ดังนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี 1 เกิดสารใหม่ 2 สมบัติของสารเปลี่ยนไปจากเดิม 3 เป็นการเปลี่ยนแปลงทางองค์ประกอบภายในนะคะ 4 เปลี่ยนแปลงแล้วกลับคืนสู่สภาพเดิมไม่ได้หรือทำได้ยากนะคะ 5 ตัวอย่างเช่นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง การเกิดการย่างอาหาร การสุกของผลไม้นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีทางกายภาพนะคะ 1 ไม่เกิดสารใหม่ 2 สมบัติของสารคงเดิม 3 เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างภายนอก 4 เปลี่ยนแปลงแล้วกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ หรือเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ 5 ตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนสถานะของน้ำ การละลายของสารในน้ำนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้ของสารนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสารอาจเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งหากเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาสารเดิม เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนกลับไปเป็นสารเดิมไม่ได้ เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ก็คือน้ำแข็ง ไอน้ำนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ก็คือการเผาไหม้นะคะ การเกิดสนิม อันนี้แบบฝึกหัดนะคะ ครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดหน้า 183 นะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาตรวจพร้อมกันในคาบต่อไปนะคะ ข้อที่ 1 ดูภาพแล้วบันทึกผล นักเรียนดูภาพที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ทางเคมีอะไรคะข้อแรกตอบอะไร ข้อแรกตอบ ภาพ B นะคะ สังเกตจากอะไรคะ แป้งสุก และมีสีเปลี่ยนไปจากสารเดิม อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ครูยกให้ดูนะ ประมาณนี้นะคะ ไปทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ส่งครูในคาบต่อไปมาตรวจพร้อมกันก่อน คาบนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนักเรียน มีอะไรอัปเดตนักเรียนสามารถดูในไลน์โรงเรียนชะอวดวิทยาได้ค่ะ คาบนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ